แม่นแล้วครับปุด ดินแล้วดินแล้วครับ นี่บ่วงกระเทยครับผม บ่วงกระเทยเห็นแล้วครับ โอ้ย บ่วงกระเทยครับผม โอ้ย เรียบร้อยครับ เสมอกันแล้วครับ บ่วงลวดกับบ่วงกระเทยครับผมเสมอกันแล้วหนึ่งหนึ่งครับ เอาพี่น้อง นี่ครับตัวหนึ่งครับผม พี่ลากบ่วงผมมาแตะใส่ครับนี่นี่นี่ นี่ สวัสดีครับต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ เหลือการเหลืองานครับผม หาอยู่หากินได้ว่าเราครับวันนี้ออกมาหาไส้หนูครับผม วันนี้มาลองบ่วงกระเทยครับ บ่วงกระเทยสิบหลังครับ เนี่ยเฮ็ดเฮ็ดแล้วไม่ไหมครับบ่วงกระเทยหน่อย เฮ็ดน้อยๆสั้นๆนี่แหละ นี่แหละครับไม้ครับมาเบิ่งไม้ครับ โอ้ยพี่น้องเลย ดงหนูครับ ผู้เฒ่ามาเกี่ยวหญ้าเลยเห็นเล่มออกมามันเถอะ แต่ว่าบ่วงลวดผมใส่แล้วครับผมใส่ทางหน้าแล้ว ประมาณสามสิบสี่สิบหลังครับ อันนี้ผู้เฒ่าเลย บอกมาเบิ่งหม่องนี้ครับเพิ่นมาเกี่ยวหญ้าเมื่อเช้านี่ สุดยอดเลยครับพี่น้องมึงเนี่ยทางไหม โอ้ยอย่างงามครับ พุ่น ทางเรียนขึ้นให้พุ่น สวยมัน ดงหนูเลยครับผม เปิดบริสุทธิ์เลยครับไม้เนี่ย นี่พุ่น กวางใหม่น้ำมันเพิ่งลดครับ เพิ่งเห็นขวยมันพี่ อุ้ยอย่างงามเลยครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตใส่ครับผมมือนี่ไม้นี่ใส่สิบหลังพอเนี่ย ไม้บ่วงกับเทยนี่ แต่ว่าบ่วงลวดผมใส่ไว้หลายแล้วใส่ประมาณ ยี่สิบสามสิบหลังแล้วบ่วงบ่วงลวดดูครับม้วนขวยมันครับ งามเลยครับ นี่ผมนี่ใส่นี่หลังแรกครับ นี่ทางลง ที่ใส่นี่หลังแรกครับ โอ้ยอย่างงามเลยพี่น้องเลย อ่ะเดี๋ยวเขาเนี่ยใส่ครับ เอา เก็บรอยครับผมหลังแรกครับ ใส่หยากกันน้อยครับความบกไปถนัดบ่วงนี่ อ่ะขออนุญาตใส่ได้ครับเด้อ ตอนไหนมือแรงจะมาลุ้นกันครับ ระวังบ่วงกับเทยกับบ่วงลวดอะไรที่เด็ดกว่ากันติดตามครับ นะพี่น้องมามาลุ้นน้ำกัน ที่พามาลุ้นไม้อันบ่วงกับเทยนะครับ ใส่บ่บ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย ใส่เด็กหกหลัง มันใส่ยาก ผมก็บ่เคยใส่เสือเนาะ เคยใส่หรอกแต่ว่า บ่บ่บ่ถนัดปานใดครับ นะครับผม หกหลังครับใส่ไม้นี่ เฮ้ยเฮ้ย แม่นแล้วครับปุด ดินแล้วดินแล้วครับ นี่บ่วงกระเทยครับผม บ่วงกระเทยเห็นแล้วครับ โอ้ย บ่วงกระเทยครับผม อู้ย เรียบร้อยครับ มักอยู่ครับบ่วงกระเทยอะไร มันก็ขาดยากแล้วแต่ว่ามันห่าง ผมว่ามันใส่ยากครับ เอาขออนุญาตเก็บครับผม แต้มแรกครับ แต้มแรกครับผมสวยๆครับ มาครับ หลังจากเขาได้ หมาตัวหนึ่งครับผมจากบ่วงกันบ่วงกระเทยครับ ใส่บ่วงกระเทยไปหกหลังได้หนูเท้าใหญ่มาตัวหนึ่งครับ มารุ่นบ่วงกันลวดครับผม แต่ว่าบ่วงลวดสิหลายอย่างน้อยครับ บ่วงลวดประมาณสี่สิบหลังครับ หลังแรกไม่ชนครับ มาครับมาลุ้นกัน ลุ้นกันยาวๆครับผมลุ้นกันไปเรื่อยๆ หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ จักสิหมานบ่หมานจักสิได้บ่ได้ แล้วที่แน่ๆหมานมากครับตัวหนึ่งน่ะ จากบ่วงกระเทยครับ ใส่ไว้เฮ็ดไว้สิบหลังครับ แต่ว่ามันก็ถือดีอยู่ครับแต่ว่ามันมันใส่ยาก มันใส่ยากจักหน่อยว่าเจ้าของบ่บ่บ่ถนัดครับก็เลยคิดว่ามันใส่ยากแต่ว่า ก็ยอมรับว่าถือแล้วมันอาจจะหลุดยากครับ อ่ะมาลุ้นบ่วงลวดครับผม ไฟผมก็บ่ได้ชาร์จเด้อพี่น้องนะ ลืมชาร์จไว้นะ บ่ได้ชาร์จไว้ซั่นแหล้ว รุ่นไม้นี่ครับผม ไม้นี่ ใส่ไว้ใหม่ๆครับเอ้า พี่น้องเรียบร้อยครับผม อีนั่นครับ โคตรกูจูอยู่ครับน่ะนี่ นี่ก็เป็นวัวมายามครับผม นี่ครับนี่ครับ ถ่ายไป ยังครับยัง โอ้อย่างไงเลยครับ นี่ บ่วงลวดครับผม ผลดึงลงน้ำเลยนี่ไม้ผม นี่ครับ สวยๆครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับโอ้อย่างไงเลยครับผม อื้อ ไม้งามขนาดครับไม้เนี่ย นี่ครับ แต้มสองขึ้นนี่ครับผม เสมอกันแล้วครับ บ่วงลวดกับบ่วงกระเทยครับผมเสมอกันแล้วหนึ่งหนึ่งครับ มาสองแต้มแล้วครับผม โอ้ตัวอย่างใหญ่เลยครับ ไปลุ้นต่อไปครับ ไปครับ ผมอาจจะท้ายให้เบิ้งแต่ช่วง หนูถือเลยครับเด้อ เพราะว่า พานางเอาช่วงนี้ เอาจัง รอติดตามครับ เอาพี่น้อง นี่ครับตัวหนึงครับผม พี่ลากบ่วงผมมาแตะใส่เพื่อนี่นี่นี่ นี่ เตรียมที่สามครับผม สวยๆเลยครับนี่เตรียมสามครับ มีได้ยังไงเลยครับพี่น้องมาเนี่ย เราจะเก็บไว้นะครับเด้อ เตรียมสามครับ โอ้พี่น้อง บ่วงลวดมาสองหลังแล้วครับผม บ่วงกระเทยมาหลังหนึ่งครับ ที่มันถือหลังนี่แหละครับนี่นี่ นี่ นี่ ที่มันถือหลังนี่ลากไปบน โอเคครับ เคลียร์ ไปต่อไปครับผมโอ้ไฟกับบริชาร์จพี่น้องเอ้ย ลืมชาร์จแบตไว้ รุ่นไป พร้อมเพื่อมเลยนะครับไปก็ได้ มือสีหมันกับหมันนี่ก็อ่อนละมือบ่หมันนี่ก็บ่หมัน อันนี้ก็บ่ต่ำครับ ไม่ต่ำ เอามันอยู่นี่ครับ บ่สน ไปพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันไปอีกครับสามแต้มแล้วครับผมขึ้นเลย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับไม้ผม หวยนี่นี่ ผมใส่ไว้สองหลังกันเนี่ย ใส่ก็เราฟังไว้ แต่ว่าเห็นฟังหนึ่งครับ นี่ ฟังนี่บ่ แต่ว่าฟังนี่ครับ ฟังนี่ลักเสียครับ ลักหายครับ โอ้สรุปผลงานครับผม ค่ำคืนนี้บ่ธรรมดาครับ มาเลยถุงหมานแล้วครับผม ถุงหมานเนี่ยมัดไว้จุ่มไว้ ถุงหมานเอา มื้อนี้มาสามแต้มครับ ยางใหญ่เลยครับผมมีแต่ใหญ่ๆเลย ไม่ปกด่วนเลยครับผม อันหายไปหลังนึงครับ เดี๋ยวมันถึงแน่นอนละครับ มันต้องอยู่เอานั่นล่ะ ไฟหมอแบตผมบ่ดีผมเลยบ่หาดีบันไดครับมื้อนี้ เหมือนซอยจะมารอติดตามครับว่า หลังที่หายไปเนี่ยมันจะพอบ่ เอา นี่นะครับค่ำคืนนี่ สามแต้มใหญ่ๆครับผม โอ้ยมันหมานครับ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม